สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 02 287 1155
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวันนววัฒนทรัพย์ค่ะ รองประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International ค่ะ
สวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณโสภาและคุณพิชยุทธค่ะ
ดูเหมือนว่าก็ปัจจัยเสี่ยงรอบๆด้านจะมีเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการที่มูดี้แหมเรียกได้ว่าไป downgrade กันทุกประเทศเลยนะครับตอนนี้ล่าสุดก็โดนไปเรียบร้อยสำหรับไอร์แลนด์เพิ่มอีกหนึ่งประเทศลงไปสู่ระดับขยะด้วยสำหรับหุ้นกู้พันธบัตรของเขา
ค่ะ
ประเมินยังไงดีตอนนี้ทองวิ่งขึ้นมาแล้วก็ทะลุแนวต้านที่คุณพวันเคยให้ไปแล้วด้วยตรง 1,563 เหรียญ
เชื่อว่าวันนี้น่าจะมีโอกาสได้เห็น
ครับ
new high นะคะ
ครับผม
high เดิมที่เคยทำไว้คือ 1,576 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
เชื่อว่าวันนี้น่าจะมีโอกาสเบรกแต่ด้วยความที่ low ครั้งที่แล้วเนี่ยเมื่อมันแค่เมื่อ 10 วันที่แล้วเนี่ยนะคะ อยู่ประมาณ 1,477 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้เวลาสั้นมากขึ้นมาถึง100เหรียญเนี่ย ถึงปัจจัยที่จะทำให้ทองคำขึ้นมีแต่ด้วยความที่มันมาเร็วขนาดนี้ ยังไม่มีการพักฐานเลย
ครับ
น่าจะนักลงทุนน่าจะต้องคอยระวังว่าอาจจะมีการพักฐานแล้วถ้าการพักฐานเนี่ยอาจจะลงมา เยอะนิดนึง 30-50 เหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนต้องระวังคือต้องมีจุดคัทลอสไม่ว่าจะเป็นซีกบนหรือซีกล่างเพราะว่าถ้ามันเบรกพันไฮเดิมไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเบรก
ครับ
1,600 มีเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยใครที่ถือ position long อยู่ตอนนี้ถือไปก่อน
ยังคอยได้อยู่ค่ะยังคอยได้อยู่
รอ
คอย
โอกาสที่จะเห็น
ลุ้น
1,580 ในวันนี้น่าจะมีค่ะ
ครับผมแปลว่าวันนี้มีลุ้นจะขึ้นไปทดสอบไฮใหม่แล้วก็อาจจะมีนิวไฮด้วยแต่ก็ยังประเมินว่าถ้าไปถึงจุดนั้นก็จะโดนขายทำกำไรอยู่ดี
น่าจะมีการ ทำกำไรระยะสั้นลงมาค่ะแต่ถ้าจะเห็นอย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้เรามีพูดกันถึง
ครับผม
1,563 จะเห็นได้เลยว่านักลงทุนมองไปในกระแสเดียวกันคือไม่การเทขายทำกำไรน้อยมากหลังจาก
ครับ
breakout ขึ้นมาไม่ถึง10นาทีก็ไม่ถึง15นาทีก็เห็น 1,570 เร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นทรายอันหนึ่งที่เห็นว่า ตัวทองคำเนี่ยมันเริ่มจะเป็นตัวที่นักลงทุนหันกลับมามองอีกครั้งหนึ่ง หลักๆเมื่อวานมันมีข่าวร้อนแรง2เรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่อง ที่มูดี้มาหั่นเครดิตไอร์แลนด์เรื่องที่2ก็คือเรื่องที่มีการ เผย เผยการประชุมของเฟดเมื่อเดือนที่แล้วว่าอาจจะมีแนวโน้มที่จะเกิด QE 3 ค่ะไอ้ตรงนี้แหละค่ะเป็นตัวส่งผลหลักๆที่ทำให้ทองคำเนี่ยทะยานขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วดิฉันจำได้ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยตอน QE 2 ตอนที่ ประกาศ QE 2 เนี่ยออกมาเนี่ยหลังจากประกาศแล้วทองขึ้นมาเกือบ150เหรียญ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการใช้ QE 3 จริงๆการขึ้นอย่างเร็วอย่างแรงน่าจะได้เห็นนะคะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็คือจากนี้ไปอาจจะต้องติดตามเกาะติดเรื่องของสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของสหรัฐมาเป็นปัจจัยหลักปัจจัยแรกเลยไหมคะ
ค่ะเป็นปัจจัยหลักค่ะเพราะว่าวันที่2สิงหาจะเป็นวันสุดท้ายในการตัดสินใจว่าจะใช้มาตรการขยับเพดานหนี้หรือ QE 3 น่าจะมี2มิเตอร์ตัวใดตัวหนึ่งเพราะว่าถ้าเขาไม่ทำ2ตัวนี้เนี่ยเขาคงมีปัญหาเรื่องการชำระหนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นช่วงนี้อยู่ในฝั่งขาลองน่าจะปลอดภัยกว่านะคะแต่ก็
อืมครับ
ถูกต้อง
ต้องระวังเรื่องของแรงเทขายด้วย
ค่ะเมื่อไหร่ถ้ามีการเทขายจริงๆตั้งจุดพักคัดลอสไว้แล้วก็ถ้าลงมาแรงๆก็มาช้อนซื้อใหม่เพราะว่าย่อยังไงซะก็ยังมีโอกาสไปได้ต่อค่ะ
ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นคืนวันนี้ชั่วโมงเทรดตอนดึกนี่ยังไงต้องอยู่หน้าจอนิดนึงนะครับ
เมื่อคืนนี้รุนแรงมาก ตอนที่ขึ้นมานี่นักลงทุนกระหน่ำขายกันอุตลุดเลยค่ะ
<laughs> ครับ เออครับผมแต่ก็โอเคเพราะเมื่อเช้าก็ย่อลงมาให้ซื้อคืนกันได้อยู่ลุ้นทำกำไรสักรอบหนึ่ง
ค่ะ ก็ได้ไม่เยอะย่อไม่เยอะค่ะเพราะว่านักลงทุนเขาเริ่มขายกันตั้งแต่
ครับ
1,555 1,560
อ๋อ อ๋อขายเร็วไปหน่อย
เกือบหมดกันตรงแถว
ค่ะ
1,560 มันก็แตะไปถึง 1,570 พอถึงแถว
70
570 มันไม่มีจุดซื้อคืนไงคะ
อืมครับ
ค่ะ
อ๋อขายเร็วไปนิดนึงไอ้งั้นวันนี้ก็คือใครที่ยังเหลือก็รอลุ้นอีกรอบหนึ่งคืนนี้แต่ไม่ถึงขั้นต้อง
ก็
follow buy ตอนนี้ใช่ไหมครับคุณปวันครับ
น่าจะรอความชัดเจนอีกสักนิดหนึ่งอะค่ะเพราะว่าทาง
ครับ
YLG เชื่อว่าน่าจะมีการพักฐานใกล้ๆนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะถึงแม้ว่าทิศทางราคาทองคำย้อนกลับไปนะคะ8วันทำการขยับตัวปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเกือบจะ100เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนนะคะคุณพวันบอกว่าแต่ว่าวันนี้ ย้ำว่าคืนวันนี้มีโอกาสลุ้นทำนิวไฮใหม่นะคะไฮเดิม
ครับ
1,576 วันนี้อาจจะมีโอกาสได้เห็น 1,580 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนแต่ว่าณระดับนั้นก็ต้องระวังด้วยเรื่องของการพักฐานเพราะว่าที่ผ่านมานั้นขึ้นมา